สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนอินสตอรี่ครับผม <laughs> นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง พาเขาป้าเขาโคกครับมาขุดมันครับหาเงินหาทองครับผมสิเข้าพรรษาแล้วครับผม
มันไง
หาเงิน หาเงิน
มันพญายสิงห์เทวดา
โอ้มันพญาเสงครับ
เออมันพญายสิงห์เทวดา
คนว่ามันพญาเสงเทวดาครับผมครับ เบิ่งกันได้พี่น้องเด้อครับสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกมันก็เลยครับผม เฮ็ดยากครับ แปลงนี้เพราะว่ามันต้องข้ามทงครับผมมันต้องใส่รถ อีแตกน้อยลากไปใส่ถ้อยไปใส่อีแตนครับผมเพราะว่ามันเฮ็ดยากครับผมนะครับ ก็ใครแน่ว่าปีนี้มันเพิ่นราคาดีครับผม ก็เป็นตะปลูกได้พี่น้องเด้อคือยังปีนี้ครับผม โลละสามบาทห้าสิบพี่น้องถ้าเกิดมากกับหัวตาเคยพอนี่แหละครับผม สามบาทห้าสิบครับตันหนึ่งกับสามพันกว่าครับผม กะ ส่วนเศรษฐเงินก็ยากอยู่ได้อพี่น้องเด้อครับคือยังเห็นนี่แหละครับ แต่ว่ากะ น่าปลูกอยู่ครับสำหรับมันนะครับผมส่วนราคาก็ยังปีนี้ครับผมนะครับพ่อใหญ่จ้อยนี่เพิ่น รับเล่ครับปีนี้
พญายสิงห์เทวดา
โอ้พ่อใหญ่เสียงเทวดาเนี่ยครับเพิ่นรับเล่ปีนี้ครับผม
โอ้ย
อันเมื่อยบ่ ขุดมัน
บ่มีเราเห็นเงิน
บอกพ่อแม่พี่น้องเนี่ยนี่
เออบ่บ่เมื่อยมันได้เงิน
โอ้เพิ่นว่าบ่เมื่อยครับมันได้เงิน ปีนี้มันราคาดีก็สิไข่ดีเนาะก็สิยิ้มออกดีเนาะ
อยู่ใครอยู่
โอ้ครับผม นี่ครับ มันจักเดือนแล้วครับที่ขุดอยู่นี่
มัน สิบเดือน
สิบเดือนโอ้สิบเดือนสิบเอ็ดเดือนเนาะโอ้หัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้องครับผม ครับ โอ้เฮ็ดดีครับเฮ็ดดี สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่คิดสิปลูกมันก็ ให้แนะนำให้ปลูกพันธุ์หยังก็ดีปลูกนี่ครับผม พันธุ์หยังพ่อใหญ่จอยพ่อใหญ่เสงเทวดา พันธุ์หยัง
บงหวยบง
ห้วยบงบ่ โอ้พันธุ์มันห้วยบงนะพี่น้องเด้อครับ มันที่เป็นปลูกเป็นพันธุ์ห้วยบงครับพี่น้องเบิ่งครับมันไปยากครับพี่น้องโอ้ยยูยูยู โอ้ยครับเพื่อสู้ๆจะได้เงินเจ๊กครับมันบ่ธรรมดาเด้ครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งครับนี่เกษตรกรชาวไร่ชาวนาเฮาลำบากลำบนครับ
ว่าใช่ไหมล่ะ
นี่ครับ โอ้มันเป็นหัวใหญ่ครับพี่น้องหัวใหญ่หัวน้อยปนกันไปครับพี่น้องมันสิบเดือนครับผม โอ้ มันแปลงนี่จักไร
ไร่
หกไรฟาดเป็นแต่ได้พ่อแสนบ่คิดว่า
ว่าสิกา
ประมาณแสนต้นๆเนาะ เพราะมันมันตกไรละ สี่หาตันมันก็หมื่นกว่าสองหมื่นโอเคครับผม โอ้ขอฟ้าได้พี่น้อง เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งสัวเสด็จเงินเพิ่นแต่ละบาทครับ
เมียก็ต้อง
ถ้อยไปแล้วก็จะไปโยนขึ้นอีแตนนะครับพี่น้อง
ยินมาเถอะเย็น
เอาขึ้นอีแตนแล้วก็สิห้อนเอาแตะหัวไปขายพี่น้อง วางไหน
เมียก็อดตัวอยากได้เงินเนาะ
ครับแม่นี่ลีครับนี่ครับเกษตรกรครับหลังสู่ฟ้านาสู่ดินนะพี่น้องเด้อครับส่วนเสียได้เงินแต่ละบาทเงี้ยย่อยครั้งหางตาปกปกคนละพี่น้องเอ้ยครับ เมื่อยม้อยใส่แหลมเหมือนละครับพี่น้อง
คือได้ออก ไปอยู่สเปเชียลเถอะเนาะ
มันตามที่ปลูกมันเอาเอาให้ให้ถามเนี่ยพระเทียบพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยากปลูกเพิ่นผู้เพิ่นบ่ฮู้มันพันธุ์ใดมันดีเอา บอกพ่อแม่พี่น้องเนี่ยตามปลูกมาประสบการณ์ที่ผ่านมาเฮ็ดมันมาหลายๆปีนี่ ปลูกใส่กันหลายๆแนวนี่
ว่าสูตรหวยบงบ่
พันธุ์ใดมันดี
นี่มันวงย่างโดน
ห้วยบงเนาะ
ไอ้วงยังย่างโดนอยู่
ห้วยบงนี่คือหัวเพิ่นกระดกบ่แม่นบ่หัวดกหัวใหญ่
แม่น
หัวยาว
แล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้งก็ดี
บ่เรียกกิน เออบ่เรียกกิน
เพลงกับพ่อถือว่าปานกลาง
บ่เรียกดินปลูกใส่ดินใดก็เจริญเติบโตเป็นหัวดีบ่ประเภทห้วยบงนี่ โอ้ครับผม
ซ้ำหมองเก้าก็บ่เป็นหยัง
ครับปลูกซ้ำหมองเก้าก็บ่เป็นหยังครับพ่อแม่พี่น้องฟังเบิ่งเด้อครับสำหรับผู้ที่กำลังตัดสินใจว่าสิปลูกพันธุ์หยังดีประมาณนี้ครับผม อันพันธุ์ซุ่มล่ำละสองสามบาทนี่กลับมาลองเบิ่งแล้วบ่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 ดีแม่นบ่
บ่มันซ้ำหมองเก้ามันบ่มีหัว
โอ้ซ้ำหมองเก้าบ่มีหัวครับผมบ่สู้ห้วยบงเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้สิเอาขามทงเด้อพี่น้องเด้อขามทงขามคลองพุ่นครับคลองอันหนองหานครับพุ่นขามคลองหนองหานขาม ไปขึ้นฟัง พุ่นละครับประเทศลาวครับพี่น้อง สิโยนใส่อีแตนแล้วก็สิไปขายเขมรเด้อพี่น้องเด้อครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งขั้นตอนการเอาขึ้นอีแตนครับพี่น้องที่นี่ มาแล้วครับพี่น้อง วันนี้ก็สิเอาขึ้นอีแตนครับ ขึ้นรถอีแตน แล้วก็ฟัน เอาเงาออกเอาหัวไว้ทั้งรถอีแตนเอาไปขายครับพี่น้อง ตันละสามพันกว่าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อครับแต่ว่าเฮ็ดยากครับมันแปลงนี้ได้แก้ขามแม่น้ำโขง ครับ อ้าวโยนพี่น้องโยน one two three โอ้ โอ้หัวใหญ่นี่โยนมาไหวเด้อพี่น้องครับขึ้นรถมาไหวครับ เอ็นเขาเปียงนี่พี่น้องเอ้ยโยนหัวใหญ่นี่ครับมันต้องให้ผู้สันใหญ่มาโยนครับอ้าว มายิงมาโยนหัวใหญ่ครับ
เอามาโยนแล้วก็บ่มาทายเว้ย
นะครับเด้อครับผลขึ้นอีแตนครับ
ไปเบิ่งตอนยุ่งรถ
ลำบาก โอ้
มื้อเช้าข่อยก็อยู่นี่ เราเราทายแล้ว
โอ้ยมันนั่นนานมันทาทารุณกรรมอยู่รถ
ว่าอยู่วังหัน มันหมุนลง
หัวใหญ่ได้อพี่น้อง
มันหนักเนาะ หัวใหญ่เดี๋ยวเวลหัวใหญ่เนาะ
เฮ้อ มันหนักเนาะมันหัวใหญ่สั่นแล้วปีรุ่นจะใส่ปุ๋ยหลายเลยแม่ใส่หน่อยๆปุ๋ยมันแพงๆอยู่ใส่ ไร่ละ ไร่หนึ่งในสามสอบ
ผู้หนึ่งถิ่มเสดา
โอ้ยสามสามไร่สอบหนึ่งตัว
ป้า ไรหนึ่งสามสอบมันก็คักเสื้อเขานี่
บ่อัน ใส่อันสามไร่ต่อสอบไหม
บ่ได้
อันใส่ไร่ละสอบมันก็หัวใหญ่สิแล้วนี่เห็นบ่นี่มันบ่ไหวมันโยนมันค่าย่ำเฮาออกมามันหนัก
ไล่ละไล่ละสอบ
นี่เด้อพี่น้องเด้อครับ นี่ครับสัว ส่วนสุดได้เงินเพิ่นครับ ต้องถอนงัดครับงัดขึ้นแล้วก็ถอยมาใส่รถอีแตนเพราะหนาฝนช่วงนี้ฝนตกครับถ้าเป็นย่ำแรงก็สิไข่พี่น้องแต่ว่าช่วงแรงก็มันบ่ทันพ่อกูพ่อขุดนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งก็บ่ได้ครับผม เฮาต้องให้มันได้เก้าเดือนสิบเดือนโดยประมาณครับผมเปอร์เซ็นต์แป้งก็ดีราคาก็สิได้ดี ปกติมาตรฐานนะครับพี่น้องครับ
มายี่พินนับเงินยูทูบเด้
ยืมไม่ยัง เอากูเอาไปขายตัวสิยืมเนี่ย <laughs> เที่ยวนี้ได้
ยืมรถซิ่ง
ไปแม่พูดถึงขาวล้อยางใช่ไหม
เที่ยวนี้เก้าสี่ตันนี่พี่น้องเด้อหมื่นสามหมื่นสี่ครับเที่ยวนี้เต็มรถนี่เป็นอะไรบ่สี่ตันถอยมาเหมือนหันที่งัดไว้
ห้า
ห้าตันโอ้ห้าตันตันละสามพันสองพี่น้องเอ้ยสามพันสองคูณเข้าไปครับหมื่นโอ้หมื่นแปดพี่น้องครับ
หมื่นแปด
เที่ยวนี้หมื่นแปด เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อครับมันในปลูกพันธุ์ห้วยบงครับหัวใหญ่เด้อครับพี่น้องว่ามันธรรมดาครับหัวใหญ่ดีครับพุ่นพุ่นนะครับ มันแปดเดือนเก้าสิบเดือนเนาะมันสิบเดือนครับ กับหัวน้อยหัวใหญ่ผสมกันเลยพี่น้องแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นหัวใหญ่ครับหัวใหญ่หลายก็หัวน้อยครับปลูกหัวน้อยๆนี่เพิ่นขาดสารอาหารครับเพิ่นกินบ่ทันหมู่ ครับเพิ่นบ่สดลวดครับเวลาใส่ปุ๋ยครับคือคนพี่น้องเอ้ย ครับ พันธุ์ห้วยบงนี่พี่น้องเด้อห้วยบงล้วนๆครับบ่มีอย่างอื่นมาแกมครับ
มันจะตายยังไงเดี๋ยวลำมันเองฟ้าบ่เป็นเองว่า
ครับห้วยบง
เป็นแล้ว
ครับ
รถไถค่า
ก็พอดีมื้อนี้ผ่านมาพบมาเจอก็เลยถ่ายคลิปไปพ่อพี่น้องเบิ่งครับผู้เพิ่น อยู่ทางอื่นที่กำลังสิปลูกมันเพิ่นบ่มีประสบการณ์ที่เพิ่น อยากได้ความรู้นะครับผม
หมูหัวเราะแซ่บอ่ะ
ครับปลูกมันเป็นอาชีพหลักครับแถวบ้านคุณยินครับ แถวเขตอำเภอศรีถาดนี่ครับผมเกิดมากับพ่อรถป้ามันครับ จะว่าผู้ใดพาปลูกมา ครับผมเกิดมากับพ่อป้ามันป้าอ้อยครับพี่น้องครับ
นายดิ
ฝนก็มาเพราะฝนให้พี่น้องเด้อมื้อนี้ฝนดีครับ
ทางอย่างเนี่ย
ครับจะน้ำท่วมขึ้นฮอดตะลิ่งแม่น้ำโขงก็สิรถอีแตกก็สิไปบ่ได้พี่น้องมันสิพัดรถอีแตกลงคลองครับผมก็สิได้
ไม่ลำมันแดงแล้วที่ มุนมัดนี่กันเกี่ยว
ก็สิได้หยุดพักเลยพี่น้องเพราะมืดมาแล้วครับพี่น้องพุ่นครับโอ้
ถ่ายไปทางป่านะแม่พูดอ่ะ
ครับห่วย มันแมนบ่ตายบอกกันตายขึ้นฟ้ามันบ่แมนนี่ครับมันบ่แมนเด้อ
ถ่ายไปทางฟ้าพูดอ่ะ
เออ
ถ้าเอาความมือน้ำมันจะได้บรรยากาศบ่ฮ้อน
รับน้ำบ่ล่ะ เออ
เออนั่นถ่ายไป
นี่ครับ
ทางพยพจน์
ทั้งรถกับ ฟันสองคนครับพี่น้องครับแม่ยิ่งเป็นผู้ฟันครับผู้ชายเป็นผู้โยนครับผม
โอ้ยยังคนกันสีกัน
มันนี่ใส่สูตรใดโอ้ปุ๋ยใส่ใส่สูตรใดเหรอ หัวคือใหญ่ดีแท้
สิงบิน
โอ้ โอ้ครับผม
ยินยินปวดสิบห้าสิบห้า
สิงบินสูตรสิบห้าสิบห้าสูตรเสมอได้พี่น้องเด้อครับยี่ห้อได้ก็ใส่แล้วครับแล้วเป็นสูตรเสมอครับ บ่ได้ค่าโฆษณาบ่โฆษณาเพิ่นดอกครับผม
ยินว่าเขาเย็น
เออ
อันอยากได้หัวแง่เอาสุด ไอ้นักนัก
โอ้ให้เน้นสูตรปลาย สูตรปลายโอ้ครับผมให้หนักสูตรปลายได้พี่น้องเด้อครับ
นักไทย
แต่ว่าที่เพิ่นใส่นี่ก็คือสิบห้าสิบห้าโอ้แก้มได้พี่น้อง เที่ยวนี้พอไงเสียงเทวดาเสียวหมื่นแปดครับพี่น้องครับอีแตนขั้นนี่เสียวหมื่นแปด
โอ้ยอะไร
โอ้ ครับให้ยืมเลยเด้อให้ยืมเลยเด้อ
เออ
อ่าฝนมาแล้วพี่น้องอ่าสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เขามาชมคลิปนี้แล้วก็ฝาก
ให้ให้ทั้งฟ้าเลยนะ
กดติดตามกด
ให้ไปงานดิพุ่น
ครับนั่นแหละฝากกดติดตามกด
กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อครับนี่ครับวิถีชีวิตของเกษตรกรครับปลูกมันปลูกอ้อยครับผมก็เฮ็ดแบบนี้ครับลำบากครับผม
กด เอาบอก เบอร์โทรไปบัดนี้
บอกว่าโทษไป
บอกเบอร์โทรไป
เบอร์โทรสิขายละมันบ่
บ่แล้ว
โอ้
โทรแม่เบอร์โทรแม่ขายน้องงัว
โอ้เบอร์โทรบ่มีครับอันนี้คือบ่มีรายการสร้างของครับผม ครับ ก็ฝากกดติดตามให้ได้พี่น้องเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ให้อยู่ดีไม่แห้งครับสุผู้สุขคนครับลำลำเรื่อยๆเด้อครับเด้อพี่น้องที่เขามารับชมครับผมก็ขอบคุณครับสวัสดีครับฝนมาแล้วไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย